ทราบไหมครับว่าพารามอเตอร์เนี่ยมีขายที่ต่างประเทศด้วย
เออ
คือที่นี่ทำและส่งไปขายเมืองนอก
อืม
ครับ
ที่ไหนบ้างครับ
ส่งไปขายญี่ปุ่นแล้วก็ฝรั่งเศสแล้วก็อเมริกา
เมืองนอกนี่มีคนชอบหมายถึงว่าที่สั่งซื้อจากพวกเราไปเนี่ย
อืม
มีคนเล่นเจ้าร่มบินนี่เยอะไหมครับ
เมืองนอกก็เล่นพอประมาณนะครับแต่เล่น paragliding เยอะกว่าแต่ที่กลุ่มที่รักการบินพารามอเตอร์ก็จะเกาะกลุ่มก็รักการบินเขาก็จะเพิ่มจำนวนคนเล่นไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นชมรมไปแล้ว
ครับเป็นชมรมแล้วครับ
ก็มารวมกลุ่มเป็นสมาชิกเป็นคลับกันว่าอย่างนั้นนะคะเรื่องเครื่องยนต์ของเจ้าพารามอเตอร์เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราใช้เครื่องยนต์อะไรคะ
ครับ ตอนนี้ก็มีเครื่องมอเตอร์ไซค์ซึ่ง
มอเตอร์ไซค์
มาผลิตโดยคนไทยแล้วก็นำเข้าจากต่างประเทศ
อืม อืม
ส่วนตัวผมนั้นก็ใช้อะไหล่มอเตอร์ไซค์บางส่วนแต่สร้างเคสมันโดยการหล่อทราย
อ
นะฮะหืล่อทรายแล้วมาแล้วก็
ม
machine แล้วก็เอาอะไหล่มอเตอร์ไซค์ใส่เข้าไป
อืม
ครับตอนนี้ก็จ้างทีมวิศวกรเขียนแบบสร้างโมเพื่อจะ die-cast ฉีดแล้วก็ส่งไป
ค่ะ
ฉีดอลูมิเนียม die-cast อลูมิเนียมออกมาเป็นตัวเคสแล้วก็เอาอะไหล่มอเตอร์ไซค์ใส่เข้าไปเหมือนเดิม
อืม อ๋อ
อ๋อคือทุกตัวนี้เป็นเครื่องมอเตอร์ไซค์
ครับเครื่องมอเตอร์ไซค์เชื่อถือได้เพราะว่า ได้ผ่านชั่วโมงการทำงานหรือว่าการทดสอบบนท้องถนนมายาวนานแล้วครับ
อืม
เชื่อว่าวิศวกรเขาดีไซน์เรื่องวัสดุศาสตร์หรืออุปกรณ์ต่างๆได้ผ่านแล้ว ครับเราไม่ต้องเสียเวลาไปคิดค้นอีกเราก็ขอโอกาสต่อยอดเขาขึ้นไปเลย
อืม
พี่ครับแล้วเรื่องของความปลอดภัยเงี้ย
อืม
เอ
นี่ไม่ได้กลัวนะครับ
ไม่
แต่แค่อยาก
อ
กลัว
รู้ว่าเออมันจะมีโอกาสเชือกไปพันหรือ
ไม่ได้กลัวคือคุณไม่ได้กลัวเรื่องบินแต่กลัวเรื่องตกใช่ไหมก็พูดตรงๆก็ได้
กลัวตายครับผมกลัวตายพี่ผมกลัวตายพี่เนี่ย
เหมือนกันผมอยากสนใจเหมือนกันอยากจะรู้ว่าอย่างนี้ครับมันขนาดไหนครับ
safe ไหมครับ
ครับจากการทดลองนะครับทดลองบินทดลองอะไรหลายๆอย่างแล้วเชื่อจนมั่นใจว่าบินพารามอเตอร์ปลอดภัยกว่าขับมอเตอร์ไซค์ครับ
นั่น
เดี๋ยวนะพี่นะผมไม่อยากนะเดี๋ยวนะ
เพราะ เดี๋ยวนะ เออ
จากการทดลอ
ครับ
งเยอะไหมครับพี่คือผมสนใจไงผมอยากจะรู้ช่างตองว่าไงครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือต้องผ่านการฝึกการ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อ ยังไงครับต้องมีวิธีการเรียนมีสูตรการเรียนไหม
ก็จะมีฮะถ้าเกิดถ้าจะฝึกเนี่ยประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนฝึกเสาร์อาทิตย์นะฮะฝึกเช้าเย็นเช้าเย็น1เดือนน่าจะบินได้ทุกอย่างก็จะมีเรื่องสอนเรื่องอากาศพลศาสตร์เรื่องร่มเรื่องสรีระเรื่อง CG เรื่องทิศทางลมนะครับทุกอย่างสอนจนถ้าเกิดคุณบินตามทฤษฎีเนี่ยถือว่าปลอดภัยเลยครับ
คันนี้คันเดียวในโลก
อ่ะช่างตองครับช่วยพาดูหน่อยครับว่าคันนี้ที่
ดูกันนิดนึง
ครับ
บอกว่าคันในโลกเนี่ยมันพิเศษยังไงครับ
ครับคันนี้ติดเชื้อเพลิง LPG เป็นคันแรกของโลกครับ
ทำไมถึงเลือกเชื้อเพลิง
นี่
LPG ครับ
เผอิญก็ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตมาครับไม่มีใครบินด้วยเชื้อเพลิง LPG เลย
ผมก็ว่าไม่มีใครน่าจะบินได้
ครับ
LPG นะครับแล้วทำไมถึงเลือกอะครับ
ผม เพราะไม่มีใครบินเลยผมเลยต้องการอยากจะทำอยากจะทดลองบินครับ
ไม่อยากเหมือนใครใช่ไหมพี่
ไม่อยากเหมือนใครและเดิมผมติดตั้งแก๊ส LPG ในรถยนต์ด้วยครับ
อ๋อ
อ๋อพี่พีขานี่จะเรียกว่ารถสามล้อได้ไหมเนี่ย <laughs> มีล้อสามล้อเออ
คล้ายๆเหมือนกันนะพี่
เนาะ
ครับข้างหน้าเป็นล้อครับ
หนึ่งสองสาม
แล้วอย่างนี้บังคับยังไงครับ
ใช้ขายันนะครับแล้วก็เลี้ยวได้ครับคุณนานา
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ไหนอะ
การใช้สามล้ออย่างนี้ขึ้นลำบากกว่าใช้ขาไม่มีล้อใช่ไหมครับพี่
ได้เลย ครับสามล้อลำบากกว่าวิ่งครับ
แต่ทำไมถึงทำมาเพื่ออะไร
บางคนมีอายุมากแล้วครับต้องการซึ่ง ไม่ต้องแบกและเครื่องก็หนักแม้แต่บางคนนะบางคนก็วัยรุ่นก็อยากจะ ไม่ต้องวิ่งใช้ล้อก็เป็นอีก feel หนึ่งครับมันคนละ feel
แต่แสดงว่ามีล้อจะต้องมีรันเวย์ที่กว้างกว่า
ครับ
งั้นเกิดอุบัติเหตุจริงๆขับอยู่นะคุณเอ็มนะอยู่คุณขับอยู่แล้วแบบดับขึ้นมา ทำไงล่ะ
สมมุติถ้ามันดับกลางอากาศสมมุติพี่ตามทฤษฎีที่บอกว่าไม่มีทางเกิดขึ้น
นอกจากนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วแล้ว
<laughs> เฮ้ยพ่อแกไปนึกถึงทำไมถึงพ่อกูแม่กู
จะมีสละล่มอะไรอย่างนี้ไหมพี่
มันทำยังไง
จริงๆแล้วไอ้ลมตรงนี้ถ้าในกรณีเครื่องดับนะฮะคือมันยังมีอัตราร่อนอยู่
ครับ
อ๋อ
คือมันไม่ลงดิ่งเนี่ยคือมันจะ slope
ล่อนลง
ถ้าความสูงพอเราหา area ไปลงได้
มันจะมีว่าเมื่อคุณสูง 1 เมตร คุณจะร่อนได้ 7 หรือ 8 เมตร6 ถึง 7 เมตรนะฮะแล้วแต่สรีระร่มที่ดีไซน์มา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณบินสูง 5-60 เมตรเนี่ยคุณมองได้เลยว่าข้างล่างคุณจะเลือกลงตรงไหน
อ๋อ
ครับ
คือต่อให้เครื่องดับยังไงก็ล่อนลงได้อยู่ดี
มีเวลาให้คิดถึง 20 นาทีครับ
อ่ะ
พี่ครับแล้วเชื้อเพลิง LPG นี่เต็มถังนี่บินได้นานกี่นาทีครับ
ประมาณ 2 ชั่วโมง
นี่แต่ละคันนี่มันแตกต่างกันยังไงบ้างคันนี้ใช้ LPG คันนี้
โอเคครับ คันนี้ครับ
ครับ
ตัวนี้
ส่วนนี้ แก๊สโซลีน
200 ซีซีครับ
อ๋อ
200 ซีซี
200 ซีซี
เป็นเครื่องที่แรงกว่าแล้วอันนั้นคือสาเหตุที่ทำไมต้องมีโครงเหล็กเพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับ
โอ้
อันไหนครับตัวชิ้นส่วนนี้คือเขาจะเป็น
อันนี้ครับ
roll bar ครับ roll bar แล้วกันส่วนนี้ให้เวลามันมีฉุกเฉินนะ
ไว้เกี่ยวร่ม
แล้วร่มไม่เกี่ยวตรงไหนครับพี่
เรา save ส่วน ร่มเขียวนี้ครับ
เกี่ยวที่มือคุณนานา
อ๋อคือร่มไม่อยู่ที่เราใช่ไหมพี่
ฮะ
ไม่
ใช่แยกกันฮะแยกกันฮะเกี่ยวตรงนี้ฮะ
ได้มัดอยู่กับเราใช่ไหม
carabiner นี่ครับเกี่ยวร่มได้ฮะ
อ๋อ
สายร่มก็จะมาเกี่ยวนี่ฮะ
มีเครื่องรางด้วยนะครับเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ครับเอ็มนะแต่มันจะมีหลอดดูดน้ำตรงนั้นนะครับ
ไม่เกี่ยวหิวน้ำนะกระติกน้ำ
นี่เครื่อง 200 นี่
200 ซีซี
200 ซีซี
คือถือว่าแพงสุดไหมครับ
ถามว่าแพงสุดไหม ผมได้มาก็ได้มาจากไอ้รถวิบากเก่าญี่ปุ่นแล้วมาพัฒนา
นะยังมีคันอื่นๆอีกนะไปดูนะคะคันนี้นะคะ
ตัวนี้แบทแมนครับ
อุ้ย
อุ้ยอ๋อเป็นรูปแบทแมนนี่ไง
แบทแมนเลยครับตัวนี้ผมทำและดีไซน์ขึ้นมาร่วมกับณรงค์สแตนเลสครับดีไซน์ออกมาแล้วก็ผมก็ ให้แม่บ้านตัดชุดแบทแมนแล้วผมก็ใส่บินด้วยครับ
มาคันนี้ค่ะคันนี้เป็นยังไงคะเขาเรียกคันหรือลำคะเนี่ยตอนนี้สับสนมาก
ลำ
ลำแล้วกันเนาะ
ครับ
เพราะว่าเสื้อเป็นคันนู้น
ตัวนี้ของคุณใบไผ่นะครับใบไผ่พระรามสองครับ
นี่คือท่อมอเตอร์ไซค์ไหมพี่ใช่ไหมครับ
ใบไผ่ ไม่ใช่เป็นท่อ paramotor แล้วครับแต่คล้ายๆกันท่อคือเก็บเสียงนะครับเป็นท่อไอเสีย
คล้ายๆอ๋อ
ใบไผ่ก็คือจะเป็นครูฝึกร่มบินนักบินมือสองของประเทศไทยครับ
นี่
พูดถึงนักบินแล้วเนี่ยพี่การใช้ร่มบินอย่างเงี้ยมันต้องมีใบอนุญาตไหมผมต้องสอบไหมเอ็มต้อง
อย่างเอ็มจะไปเรียนต้องอบรมมันยังไงอะไรเงี้ย
ครั้งแรกเนี่ยสามารถบินได้เลยโดยการทดลองบินนะครับและนักบินก็อยู่ในสายตาครูฝึกพอเมื่อบินครบชั่วโมงบินตามที่กรมขนส่งทางอากาศกำหนดนะรู้สึกว่า40ชั่วโมงหรืออะไรนะ ครูฝึกก็มีหน้าที่พานักบินเนี่ยไปสอบ ใบขับขี่นักบิน PPL
ขอดูร่มหน่อยได้ไหมพี่มันต้องใช้ร่มใช่ไหม
ได้ครับร่มคือตัวนี้เลยครับ
ที่พี่บอกว่ามันดีไซน์ในเอ็มช่วยเลย
ครับ ผ้านี่เป็นผ้าชนิดพิเศษนะครับ เบาแล้วก็ลมผ่านไม่ได้นะครับมันจะมีเครื่อง porosity test อยู่ครับ ครับ นะ
โอ้นี่มัน
ส่วนนี้เป็น shape นะฮะจะเป็นช่องให้ลมเข้าครับ
อันนี้ ลักษณะปากเซลล์ของร่ม
อ๋อ
มีเซลล์นะฮะ
นี่อยากเห็นตรงนี้แนะนำดูดิ
ครับ ครับ
เออ
เฮ้ยเชือกมันบางแค่นี้เหรอพี่
ครับรับ
นี่จะเอาชีวิตหนึ่งชีวิตไว้กับเชือกแค่นี้รับน้ำหนักได้เยอะไหมครับ
มันไม่ได้แค่เส้นเดียวเองมันหลายเส้น
ขายเทคโนโลยีครับรับน้ำหนักได้เป็น100 โลนะครับเนี่ย
อ๋อ
ต้องไป
อ๋อ
safe นะครับ
เปิดสเปคดูแต่รู้สึกว่าได้เป็น100 โลเลยครับ
ลมมันจะผ่านช่อง
นี่ไงช่องนี้ไงเออโอ้ยพี่พีทำไมมันใหญ่กว่าร่มที่น้องกางมาเมื่อเช้าอ่ะ
อ๋อ อันนั้นมันร่มกันแดดและกันฝน
อ๋อโอเค
นั่นน่ะนะ
ประมาณนี้นะครับ
หน้าตาดูฉลาด
แม่พูดถึงเครื่องยนต์ LPG ขนาดนี้ขอได้ยินเสียงหน่อยได้ไหม
ผมก็อยากเห็นเหมือนกันครับน่าสนใจมากเลยพี่
ครับได้ยินเดี๋ยวติดให้ดูเลยครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับเดี๋ยว
อย่างนี้
อ่า
การติด
โอ้โห
ครับ
นี่
เสียงเหมือนมอเตอร์ไซค์ที่บ้านเหมือนกันครับพี่
แล้วถ้าเกิดแบบว่านั่งอยู่แล้วอยากเอามือไปแหย่เล่นได้ไหมคะ
อย่าเลยครับ
ได้ครับลองครับ
ขาดนะครับความเร็วรอบใบพัดมันสูงครับ
เฮ้ยแขนขาดโอเคขาขาดไม่ได้นะเว้ย
ทำไมคะ
เล่นไพ่ไม่ได้
โอ้ยมีตลอดรายการแน่นๆเห็นไหมเอ็มว่าไงชอบ
ขนลุกเลยฮะ ขนลุกเกลียวเลยครับ
อย่างนั้นเลยเหรอเนี่ย
อ่ะแต่คุณจะขนลุกกว่านี้เพราะถ้าคุณได้รับคำท้าของรายการของเรา
คำท้าของเราเอ็มอย่างที่เอ็มบอกนะเป็นคนที่กลัวความสูงและด้วยความทะลึ่งของทีมงานคอคนรักรถนะครับยิ่งสูงเรายิ่งชอบเอ็มครับเราจะให้คุณไปกับพี่ๆเขาขึ้นพารามอเตอร์ร่มบินนะครับประดิษฐ์ในเมืองไทยส่งขายออกนอกยอมรับคำท้านี้ไหม
กลับมาแล้วครับน้องพี่อยากจะมาเชิญทางนี้ไปด้วยกันเลยไป เปิดเพลงดังๆให้เบสบัมบูมบูมมันทนไม่ได้จะขาดใจตายจะอยู่ยังไงทำไมไม่เสียงดนตรีกำแพงแทบพังลำโพงดังตูมตูม
คำท้าของเราเอ็มอย่างที่เอ็มบอกนะเป็นคนที่กลัวความสูงและด้วยความทะลึ่งของทีมงานคอคนรักรถนะครับยิ่งสูงเรายิ่งชอบเอ็มครับเราจะให้คุณไปกับพี่ๆเขาขึ้นพารามอเตอร์ร่มบินนะครับประดิษฐ์ในเมืองไทยส่งขายออกนอกฝรั่งทั่วโลกอยากเป็นเหมือนคุณแต่คุณเท่านั้นจะได้เกียรติอันนี้ ยอมรับคำท้านี้ไหม
คือจริงๆมันกลัวความสูงอยู่แล้วไงพี่
และยอมรับไหมครับจะยอมเป็นแมนไหม
เมื่อกี้ด่าเขาว่าเยอะบอกเขาว่าเป็นตุ๊ด
สีเหลืองกับสีเขียวตุ๊ดสองคนดู ผมไว้นะครับ ตกลงครับ
นี่
ตกลง มันหลอกง่ายดี
อ่ะก็เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
กลับมาแล้วครับน้องพี่อยากจะมัน
ครับ วันนี้มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ที่นี่นะครับพัทยานะครับ หลังจากที่ได้ดูข้อมูลบางส่วนเกี่ยวกับพารามอเตอร์ วันนี้มาถึงแล้ว อยากลองเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าบรรยากาศข้างบนมันจะเป็นยังไงบ้าง และกับการเล่นพารามอเตอร์ในครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ร้อนๆหนาวๆเหมือนกันแต่ก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ ดีครับพี่
อ้าวดีครับ
โอ้ย
ทำไมมาช้าจังครับหลงนะครับ
หลงพี่หลงครับหลง จริงมาหลายรอบแล้วแต่ไม่น่าหลงเลยนี่ที่เห็นข้างหลังนี่คือ
อ๋อ เครื่องพารามอเตอร์ครับพร้อมที่จะบินครับเดี๋ยวพาไปดู รูปแบบการสร้างเลยครับ
สวัสดีครับพี่
อ้าวสวัสดีครับ
พี่อะไรครับนี่
นี่ฮะ พี่ต้นครับ
พี่ต้นสวัสดีครับพี่ต้นครับ
ครับ เป็นวิศวกรดีไซน์เรื่องเครื่องยนต์ครับเขียนด้วยโปรแกรม AutoCAD นะครับ เขียนแล้วก็จะไปฉีดโมเพื่อสร้างโมแล้วก็ฉีดอลูมิเนียมหรือ die-cast อลูมิเนียมออกมาเป็น product ออกมาเป็นเครื่องยนต์เดี๋ยวให้ไปดูผลงาน สร้าง frame เพื่อจะประกอบกับเครื่องยนต์ข้างล่างเลยครับ
ครับพี่เชิญพี่นำเลยครับ
นะครับ นี่นะครับ frame ทำจากสแตนเลสนะฮะส่งออกนะครับอันนี้ได้รับความนิยมมากเลยครับทรงนี้
ส่วนมากจะทำจากสแตนเลสใช่ไหมพี่
มีสองอย่างอะทำสแตนเลสกับทำอลูมิเนียม ตอนนี้สแตนเลสแข็งแรงทนทานสวยงามแต่น้ำหนักหนักกว่าอลูมิเนียมเล็กน้อยนะครับส่วนอันนี้ทำส่งประเทศญี่ปุ่นนะครับ กลุ่มจะทำเฉพาะกลุ่มพวกชอบเครื่องชอบบินเหมือนกัน
ทางของพี่นี่ตอนนี้ส่งประเทศอะไรบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นครับ
ครับ
ญี่ปุ่นนี่เล่นกันเยอะใช่ไหมพี่
เล่นกันเยอะฮะแล้วก็เนี่ยฮะสามล้อของเรานะครับ สามล้อนี่สามารถบินตรวจการได้ติดอาวุธก็ได้นะครับ
แต่ที่ผมเคยเห็นมานี่บางทีไม่มีล้อใช่ไหมพี่
ทำอะไรได้หลายอย่าง ไม่มีล้อก็ออกเป็นประมาณนั้นครับแบทแมนครับ
อ๋อแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ครับ แบทแมนครับ
แล้วแบบนี้เรียกว่าอะไรครับ
สามล้อ
อ๋อเรียกว่าสามล้อ
ตอนนี้คือ frame ธรรมดาแต่เพิ่นผมดีไซน์เป็นแบทแมนฮะ
วันนี้เราจะบินกันด้วยตัวนี้นะครับ พี่ธเนศบอกว่าเรียกว่าแบทแมนนะฮะ
แบทแมนครับ
ก็เดี๋ยว ได้เวลาอากาศนี้ได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับเดี๋ยวไปเจอที่สนามเลยครับ
โอเคเดี๋ยวไปเจอที่สนามเลยดีกว่าครับ
จะเป็นผ้าชนิดพิเศษนะครับผ้าเนี่ยบางเบาและเหนียว
ผมกำลังถามมันเหมือนมันใช่ผ้าล่มทั่วไปไหมพี่หรือ
ผ้าร่มทั่วไปแต่ผ้าเป็นผ้าพิเศษผลิตมาเพื่อร่มบินโดยเฉพาะ จะเห็นว่ามันบางแล้วก็เบาแต่เหนียวมากครับ
เดี๋ยวพี่ก็จะโชว์ดึงล่มตั้งให้ดูก่อนนะครับ
นะฮะโชว์ดึงร่มนะฮะ ร่มก็จะมีสาย A สาย B สาย C นะครับ
มีสายอะไรบ้างนะพี่
A B C ครับ
มีทั้งหมด3สายนะครับ
ครับสามกลุ่มมาสามชุดนะฮะดึง
คือเป็นสายที่ไว้สำหรับบังคับ
ครับนะฮะคุณพอตั้งแล้วจะเห็นนะครับมันจะไล่กันไปเป็น step เลยนะครับดูนะครับแบบนี้นะครับ
โอ้
นี่นะครับ เราก็จะ เนี่ยฮะสายร่ม control ได้นะครับอันนี้ไว้ฝึกนะครับ ถ้าเกิดเราแจ๋วเราก็จะอยู่มันได้ครับ
พี่ดูง่ายมากเลยอ่ะ
ครับ
พี่ทำได้ผมว่าผมก็ น่าจะได้มั้งเดี๋ยวพี่มีเทคนิคนิดหน่อยป่ะครับ
จับ ไอ้นี่คือ A นะมันเหมือนว่าวอะครับพอดึง A ปุ๊บหน้ามันก็เปิดมุมปะทะมากมันก็จะขึ้น เดี๋ยวดูต้องดูลมด้วยนะครับเดี๋ยวนะปั๊บหนึ่งสองสาม ปั๊บโอเคปล่อย A ได้แล้วครับ นี่แต่งเลยพับโอเคครับดึงเลยครับดึงสองอันปล่อย ดึง A ดึง A เหนื่อยเหมือนกันยากพอดู
มันไม่ง่ายเลยนะครับผมยังไงก็ต้องฝึกฝนแล้วก็ใช้เวลานานป่ะครับพี่ของพี่กว่าจะ
2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ 2 อาทิตย์นะประมาณนี้ครับได้
2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ
เวลา
นี่คุณจอร์จนะครับเป็นครูสอนบินด้วยใช่ไหมครับสอนพี่ธเนศบินด้วยครับ
จอด ครูสอนบินที่นี่ครับ ครับ
แล้ววันนี้คุณจอร์จจะสอนผมบินด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> รบกวนด้วยนะครับ
ครับผมยินดีครับ
โอเคครับ
ครับผม อ๋อนี่เครื่องนอกเหรอพี่
จับกล้องใครมีกล้องจับเอาเลยนะเอาตรงนี้นะครับ
เย้
Spiral return
เฮ้ยเดี๋ยวอ่ะ
เดี๋ยวแบบอย่างนี้เลยนะใครเห็นใครก็ หาดูดีๆนะครับ
โอ้
นะครับ
สุดสุดจริงสุดจริง
ไปเฉียดดินเลย จอร์จเคยทำปีกเฉียดดินเลย
ยอด
ก็ไม่เป็นไรครับเนี่ย
ยอดสุดยอดสุดยอด วันนี้ต้องฝากกับอาจารย์จอร์จใช่ไหมครับอาจารย์จอร์จแต่เมื่อกี้ดูอาจารย์จอร์จแล้วแบบ
อาจารย์จอร์จครับ perfect ครับ
อย่างนั้นนี่
แชมป์ประเทศไทยเลยนะครับได้ระดับหนึ่งที่ประเทศอังกฤษ
ออกแนวสตาร์ มีอะไรอุบิเหตุบอกผมก่อนได้นะครับ
อ๋อครับเครื่องมันใกล้จะพังแล้วครับ
โอ้โห
แต่หลักการของ paramotor ก็คือถ้ามันติดได้
ครับผม
บินไปเถอะ เดี๋ยวมันดับก็รู้เอง
อ๋อ
ครับ
เอ๊ะหมายความว่ายังไงครับ
โอเค